ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับเอ่อ พี่น้องวันเองครับ วันนี้วันที่ใกล้ๆหน่อยก็ได้ <laughs> วันนี้วันที่ตากล้องวันที่อะไรนะ
ยี่สิบเอ็ดมั้งค่ะ
ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันหกสิบห้าเนาะเอ่อวันนี้ ครับ คือ เดี๋ยวเอานี่กับสั่งอาหารแล้วยังครับเราลองโค้ดอาหารหน่อย ใกล้ๆหมายกินนะครับ อันนี้ตำส้มเขาเรียกตำส้มโคราชเนาะ ส้มตำโคราชก็ ไข่เค็ม ไข่เค็มสองฟองข้าวเหนียว อันนี้ไข่เค็มฟองละ สิบบาท สิบบาท อันนี้ยี่สิบห้าบาทนี่สี่สิบห้าอันนี้สิบบาทนะสิบบาทแต่ผมกินไปหมดนะครับซื้อไปฝากลูก อันนี้ เอ่อก็เรียกอะไรบาร์บีคิวสิบบาทนะครับ บาร์บีคิวไก่ ครับบาร์บีคิวไก่ครับ ก่อนจะกินเดี๋ยวมาคุย เรื่องทั่วๆไปของ อ่าช่วงนี้หน่อยครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็ ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ ทางภาคเหนือก็จะมีอากาศหนาวมาผสมอากาศหนาวก็ผสมอะไรนะ มีฝนฟ้าคะนองมาด้วย เพราะฉะนั้นทางภาคเหนือทางพะเยาเนาะเห็นเหมือนกับ เอ่ออะไรก็เรียกอะ หิมะไอ้มันมันก็มันก็เหมือนหิมะนะแต่ก็เหมือนกับไอ้ลูกเห็บเนาะลูกเห็บเราตกเต็มจังหวัดพะเยาอำเภอกำปงยาวอะไรกับอะไรแถวๆนี้ผมขอโทษที่จะจำผิดอำเภออำเภอพะเยา รู้สึกว่าเหมือน ความรุนแรงของ การเปลี่ยนขั้วโลกเพราะว่ามันจะต้องคืบคลานเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะครับอาจจะถึงบ้านเองก็ได้โอกาสหน้าอาจจะหนาวมี น้ำค้างแข็งเต็มนะครับ เพราะว่าโอกาสขนาด คงจะมีหิมะนะผมเดาว่านะครับอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปได้ นะครับเอ่อแล้วก็มาเช้าก็ฝนตกเมื่อคืนฝนตกไปปลอยนะครับจนถึงตอนเช้า กลางวันก็ปลอยอีกนะครับก็ เห็นพยากรณ์ก็บอกยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับก็ตอนเช้าหนาวนะครับจนถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสองวันนี้ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบสองวันเสาร์ยี่สิบสองมกราคมหกห้าก็ยังหนาวอยู่นะครับ อีกสองสามวันประมาณนะเนาะ จะลดลงนะครับก็สงสารแต่ ฝนปลอยก็คืออาจจะมะขามเทศเนาะ มะขามเทศคงจะแบบ อาจจะเสียหายบ้างนะครับคนที่ออกฟักออกอะไรที่ใหญ่ๆแล้วนะครับก็ ดูแลป้องกันแล้วกันนะครับ เอ่อ มันเอง นะครับเศรษฐกิจเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เดินผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าโดย ก็คึกคักนะคึกคักนะแต่โดยเฉพาะวันศุกร์นี่อาจจะแบบ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะข้าราชการก็อาจจะรีบกลับบ้านอาจต่างจังหวัดอะไรเนาะนะครับ เล็กน้อยก็ โนนสูงศรีธานีซึ่งเป็นโรงเรียนใหญ่ประจำอำเภอก็มากันเต็ม เต็มก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอาจจะอยู่บ้างมาอาจจะแปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ อาจจะหยุดบ้างนะครับ เอ่อก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่าเป็นภาวะที่โควิดก็ยังแบบขึ้นขึ้นลงลงแต่โดยสภาวะแนวโน้มก็มันจะลง ทรงตัวก็ลงเป็นประกาศกระทรวง สาธารณสุขนะครับก็ประชาสัมพันธ์พูดข่าวข่าวบ้านเมืองนะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับแต่ว่าบ้านเราก็อาจจะมีการก็เรียกว่า state quarantine ก็คืออะไรนะ local quarantine ไปถึง กักชุมชนกักตัวชุมชนก็ยังเริ่มมีนะครับแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนมียุดไม่ค่อยมีแล้วก็ตอนเริ่มมีอีกแล้ว นะครับเพราะโอมิครอนโอมิครอนระบาดรุนแรงแต่ว่าระบาดรุนเร็วแต่ไม่รุนแรงนะครับ วันนี้นะครับจากตาม ทางสคบใช่ไหมของโคราชก็มีอยู่ห้ารายของอำเภอโนนสูงบ้านเอง ทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่ารายของทางอำเภอของจังหวัดเรานะครับ มีการผ่อนผันจาก ความเข้มข้น เข้มเข้มข้นมากก็เหลือเข้มข้นน้อยลงนะครับ หลายจังหวัดนะครับเพราะนั้นก็ ติดตามข่าวข่าวบ้านเมืองฟ้าฝนอากาศนะครับเศรษฐกิจบ้านเมืองตอนนี้ก็ ก็ค้าขายกันปกตินะครับโดยไม่มีกัก กักตัวก็เหมือนก็จะเริ่มให้ ดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ยี่สิบหกมั้งยี่สิบสี่หรืออะไรประมาณติดตามนะครับติดตามเรื่อยๆนะครับบางทีอย่าผิดระเบียบนะครับก็จะ ถ้าอยู่ในระเบียบที่ดีก็สังคมจะมีความสุขแล้วก็เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ อ่าเรามาดูตอนนี้เราอยู่ตลาดฟรีมาร์เก็ตนะครับเราลองส่องดู ดูช้าๆช้าๆช้าๆก็ไฟสว่างสดใสนะครับครับ ช้าๆนะครับอ่าอ้อมไปได้ไหมอ่าช้าๆเดี๋ยวคนดูตา จะเวียนหัว <laughs> อ่าดูดูมีเพื่อนนักเรียนไหมนะทำการบ้านเลยมไหนเนาะนี่มสองมสาม
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งนี่เอาตัวใหญ่นะ แต่มหนึ่งกันยังไม่กลับบ้านบ้านอยู่ไหนกันเนาะเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ในตลาดฟรีมาร์เก็ตก็ ไม่ค่าพ่อค้าก็ยังขายของอยู่บางส่วนนะครับก็มีไฟติด อ่าโดยปกติวันศุกร์นิดหน่อยจะมานั่งเต็มแต่ช่วงนี้ก็ อากาศปรวนแปรแปรปรวนก็อาจจะ ไม่ชุมนุมมากแต่ส่วนใหญ่ก็ดนตรีปกติจะเป็นแหล่งดึงดูดดนตรีจะดึงช่วงนี้ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวคอยติดตามไวๆตอนนี้เขาก็ผ่อนผันผ่อนปลนมากหลายหลายหลายอย่างนะครับ โอเคครับมาดูของอร่อยวันนี้ครับมาดู <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะเอ่อ
ไข่เค็ม
ไข่ไข่เค็ม มันจะเข้ากันไหมเนาะก็เอ่อสมตำสมตำตำโคราชนะครับ อืม พูดมานานเกือบสิบนาทีครับ ภาษาโคราชมันจืด คนรู้จักจืดไหมเด็กสมัยใหม่ไม่รู้จักว่าจืดนะ จืดแปลว่า มันขาดรสขาดชาติความหมายเลย อืม อืม อ่า ไม่ค่า ทักชื่ออะไร เป็นแม่ของลูกศิษย์ประจำชั้นครับอยู่บ้าน ด่านค้นพบ ด่านพบตรงป้าป๋าน่ะป้าป๋าตรง ก่อนเอ่อเลี้ยวขวาตรงสะพาน ก่อนที่จะข้ามไปบ้านเอ บ้านบ้านบ้านเรา อืม ไข่เค็มมันครับไม่ไม่ค่อยเค็มมากโอเคครับ ครับมี กินไหมครับ มันมีคนร่วมทางเลย อันนี้ไข่เค็มไม่ค่อยเค็มมากก็ถือว่าใช้ได้ ว่าจะไปให้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอลูก อาจจะกินหมดก่อน อืม ได้ครับ ข้าวเหนียวสิบบาทยังร้อนๆจุกๆอยู่เลยครับเอาเงินซื้อร้านนู้น บาร์บีคิวก็กลับมา เอ๊ะแล้วก็ เนื้อย่างบ้างนิดหน่อยแต่เนื้อหมูย่างผมถามว่าราคาลดลงไหมผมดูเพราะว่าเขาบอก เอาใจลูกค้า <coughs> ราคาเท่าเดิมสิบบาท <coughs> เขาอาจได้กำไรน้อยลง ไม่ละ อาทิตย์ตังอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะว่า ยังไงก็ดึงดูดลูกค้าแล้วให้พวกเรา เอ่ออยู่ได้กันครับ อืม ข้าวเหนียวใหม่ครับ อันนี้บาร์บีคิวลองชิมเลยเราจะไปฝากลูกสาว อันนี้เป็น อันนี้เป็นสับปะรดนะครับผมถามว่าเนื้ออะไรก็บอกเนื้อไก่โอเคเนื้อไก่ผมชอบเนื้อไก่ครับ เพราะว่ามันถูกครับ <laughs> มีพริกดาตอนพริก อันนี้พริกพริกหยวกเนาะมะเขือเทศลองอันนี้อะไรยักอะไร ชิมดูกันครับ อืม เออครับ อืม อืมสิบบาทครับใช้ได้ ใครที่ไป คงไปกินเลี้ยงครับ ไม่ต้องไปปิ้งเองก็ได้ครับมาซื้อที่บาท <laughs> ถูก <laughs> นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวข่าวสารบ้านเมืองข้อมูลสัพเพเหระให้พี่น้องบ้านเองลูกอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับอยู่ที่ตลาดฟรีมาร์เก็ต วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าวันเสาร์เอ้ยวันศุกร์ครับขอให้พี่น้องมีความสุขปลอดภัยจากโรคต่างๆครับสวัสดีครับ